チャダタイサバイブサイムチャダタイサバイブサイム
ป้ายก็เปลี่ยนนี่นะคะ
チャダタイサバイブサイムチャダタイサバイブサイム。
สวัสดีค่ะ Chada ไทยนะสะใภ้ญี่ปุ่นสายมูนะคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมามูที่ ฮิระโอกะจิงจานะคะศาลเจ้าฮิระโอกะจิงจานะคะอยู่ฮิกาชิโอซาก้านะคะทุกคนซึ่งการเดินทางก็มาได้ทั้ง รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็มา ลงที่สถานีนะคะฮิราโอกะนะคะทุกคน เส้นคินเตสึนี่มาถึงอย่างนี้นะคะ โอ้สวยงามนะคะเนี่ย ศาลเจ้านี้สวย ร่มรื่นดีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ป้าย ศาลเจ้านะคะทุกคน นี่ค่ะ ฮิระโอกะ จิงจะ อันนี้จะเป็นป้ายนะคะ ประตูทางเข้านะคะ ของศาลเจ้าเนาะดูแข็งแรงเป็นสง่านะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นป้ายนะคะ ประวัติต่างๆนะคะของศาลเจ้าที่นี่นะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นโอมัตสึรินะคะ หรือว่าเป็นงาน ประจำศาลเจ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่นี่เขาจะรับทำนะคะ งานแต่งงานแล้วก็ ทำอะไรอะ ทำพิธี เสริมดวงประมาณนี้ค่ะโกคิโตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆทุกๆศาลเจ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะทุกคน นี่นะคะแผนที่ของศาลเจ้าที่นี่นะคะ ฮิราโอกะจิงจะ ก็ศาลเจ้านี้นะคะก็ โล่งนะคะ ทางเข้า ก็จะเป็นลาน เป็นเนินชันนิดนึงนะคะ แล้วก็ บริเวณทางเดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ เงียบสงบนะคะ แล้วก็เปิด โล่งนะคะ ตรงเนี้ย ศาลเจ้านี้อยู่นะคะ ฮิกาชิโอซาก้านะคะ ทุกคน ฮิกาชิโอซาก้า ก็สำหรับใครที่ จะมาเที่ยวนะคะ หรือแวะมาที่โอซาก้านะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ติด กับสถานีรถไฟนะคะ ฮิระ โอกะ station นะคะ ฮิระโอกะเอกินะ คินเตสึนะคะ ทุกคน โอ้ เดินมานี่ก็หอบเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นลมเย็นๆค่ะ ทุกคนเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางลม นะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ทุกคนดูคนญี่ปุ่นเขานะคะ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเก่าแล้วนะคะ เนี่ยเก่าแก่เนาะ ดูค่ะเขาทำเสายึดตรงนี้นะคะ ขึ้นไปแล้วก็ไปค้ำต้นไม้ไว้นะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ น่าจะเป็นแบบต้นไม้เก่าแก่ของที่นี่นะคะ ของที่ศาลเจ้านี้ ก็ตอนนี้นะคะ ปูก็มายืนอยู่ตรงทางขึ้นนะคะ จะไป สักการะศาลเจ้านะคะ ฮิราโอกะจินจานะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ นี่นะ มีประวัติยาวนานเนาะ น่ามาสักการะบูชานะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไป สักการะบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะ อันนี้เป็นทางน้ำนะคะทุกคน ก็มาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น บันไดนะคะขึ้นไปเนาะ ชันนิดนึงนะคะ ทุกคนดูความชันนะคะ ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะคะ ทุกคนเสียงดัง <laughs> คือบันไดนะคะ ทางขึ้นนะคะ ชันนะคะ ทุกคน เดี๋ยว น่าจะหอบนิดนึงนะคะ <laughs> มา ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่เลย อ๋อค่ะ ทุกคนดู ป้ายเขาเขียนไอ้นี่นะคะ เขียนขอพรนะคะ ทุกคนดูน่ารักมากค่ะ สีชมพู รูปหัวใจ เทมโนสุบิ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีทุกศาลเจ้านะคะ พอเสี่ยงเซียมซี แล้วก็ถ้าไม่ดีเขาก็จะมาผูกอย่างนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้นะคะที่เป็นแผนที่เนาะก็จะมีนะคะ เนี่ยค่ะ เดิน สักการะนะคะ อันนี้เหมือนยังใหม่ๆอยู่นะคะทุกคน 神社とおのりの道 神社とおのりの道 อ๋อตอนนี้นะคะที่มันเสียงดังเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขา ทำ ไอ้นี่นะคะทำการซ่อมแซมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะนะคะทุกคน ถ้าเราออกมาจาก ศาลเจ้าแล้วนะคะทุกคนนี่ไง ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะทุกคน ให้ทุกคนนะคะมานั่งแบบช่วงนี้นะคะ อากาศดีนะคะ ทุกคนมานั่งชิลนะคะ รับแดดนะคะทุกคน แล้วก็มีมันจะเป็นสวนดอกบ๊วยด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆกันนะคะ มีต้นซากุระด้วยนะคะทุกคน ดอกบ๊วย